สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพร้อมกับหนึ่งกำลังใจหนึ่งผู้ติดตามคนใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ ตามหัวข้อเลย อยากจะเล่าเรื่องเนื้องอกนี้ท่านได้แต่ใดมา ไม่รู้เหมือนกันว่าได้แต่ใดมา คุณหมอเนี่ย คุณหมอทุกที่เลยนะคะ ไม่มีเวลาว่างจะมานั่งตอบ แต่ว่าหมอก็จะสรุปย่อยๆ คือโยนให้เป็นเรื่องเด่นเรื่องดังเลยก็คือพันธุกรรม ใครเคยมีญาติเคยมีอะไรเป็นเนี่ย ก็โอกาสที่จะเป็นก็เยอะเกือบจะทุกโรคอะที่โยนให้พันธุกรรม ทีเนี้ยในเอกสารที่รักษาเอกสารสมุนไพรที่รักษามะเร็งนะคะ เคยรักษาคุณแม่เป็นมะเร็ง ในเอกสารนั้นน่าจะบอกว่าทุกคนมีเซลล์มะเร็งในตัว ทุกคนเลย แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นตอนไหน มันจะแสดงอาการตอนไหน ซึ่งในระยะเวลาของชีวิตของคนคนหนึ่งนี่นะ มันก็จะมีอยู่ประมาณ 3 ครั้งในชีวิต แต่ถ้าวันไหนที่เซลล์มะเร็งมันแสดงปฏิกิริยา ในภาวะที่เรากำลังแข็งแรงมากๆเลยเนี่ย มันจะเปลี่ยนสภาพเป็นเนื้องอก ซึ่งถ้าได้เป็นเนื้องอกแล้วก็ มีข้อดีอยู่อย่าง คือโอกาสที่คุณจะเป็นมะเร็ง มันน้อยลง น้อยลงมากนี่ตามเอกสารที่ว่ามานะคะ ที่ศึกษาตอนที่ดูแลแม่เป็นมะเร็ง ทีเนี้ยก็มาย้อนไปว่าเราได้แต่ใดมา เราน่าจะได้มาตอนนั้น เพราะว่าช่วงอายุ 28 เนี่ย เริ่มปวดประจำเดือนมากเลย ปวดจะเป็นลม มันมีอยู่วันหนึ่งที่ปวดจนเป็นลม แล้วก็เราก็เลยมาดูแลตัวเองใหม่ พอเอ๊ะมันเพราะอะไรก็เลยไปบำรุงเลือด บำรุงออกกำลังกาย กินน้ำเยอะๆ เพิ่มน้ำหนัก แล้วมันก็หายไป เพราะว่าเป็นคนที่ไม่กินยา ไม่กินยาแก้ปวดเวลามีประจำเดือน คือจะปล่อยให้มันปวด เพราะว่าอย่างน้อยมันก็ปวดแค่วันเดียว และทีนี้มันก็ปวดแค่วันเดียวมาตลอดเรื่อยมา เราก็เลยไม่สังเกตว่า เอ๊ะ มันมาตอนไหน แต่ทีเนี้ยการที่เนื้องอกมันจะโตได้ มันมีเวลา มันมีระยะเวลา เพราะว่าเขาโตช้า เขาเป็น10 ปีนู่นน่ะ ถึงจะโต แต่ไม่ ถ้าเกิดเราไม่รู้เรื่องหลักอาหาร หรือเราไม่รักษาเขาก็จะโตขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเนื้องอกนี่เกิดจาก ฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงที่มันเยอะ ฮอร์โมนเอสโตรเจนนี่จะแสดงความเป็นผู้หญิง ผิวพรรณสวย ที่มันออกมาข้างนอกให้เราเห็นก็จะเป็นพวกเป็นสิว เป็นฝ้าอะไรพวกนี้คือฮอร์โมนไม่ปกติ เพราะนั้นตัวเนื้องอกเนี่ยที่มันอยู่ในมดลูกหรืออยู่ในเต้านมของผู้หญิงเนี่ยจะเป็นตัวรับเอสโตรเจนที่มันเหลือที่ร่างกาย กำจัดไม่หมด นะคะเขากำจัดไม่หมดเขาก็จะให้เนื้องอกนี่เก็บไว้เพราะฉะนั้นเนื้องอกนี่เขาก็มีความดีอยู่อย่างก็คือเขาก็มาช่วยเราอีกที ว่ามาช่วยเก็บขยะเพราะว่าตับทำงานไม่ไหวแล้วเพราะว่าถ้าเอสโตรเจนเยอะเอสโตรเจนเยอะเขาจะไปกำจัดที่ตับ นั่นคือหมายถึงตับอ่อนแอถึงให้เนื้องอกเขาเก็บไว้ให้ ทีเนี้ยเรื่องราวมันก็มีมานะ เอาเคสของตัวเองเลยแล้วกันว่าทำไมเนื้องอกป้อมมันถึงใหญ่ แต่ก่อนน่ะเป็นคนไม่กินนมเลยนะ นมวัวนมอะไรเนี่ยไม่กินขนมหวานก็จะขนมหวานนี่กินมานานแล้วแต่เป็นคนที่กินแล้วก็ไม่อ้วน มันไม่อ้วนเพราะว่าการเผาผลาญเอสโตรเจนของเรามันยังดีอยู่ไงตอนนั้นอะ ทีนี้พอเราเริ่มแก่แล้วเราก็ยังคงการกินขนมหวานอยู่แต่ก็คือไม่อ้วนเหมือนเดิม มันมีช่วงหลังก็คือตั้งแต่ปี60มาเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าท้องเราป่องขึ้น ซิทอัพเท่าไหร่มันก็ไม่ลง เป็นอย่างนั้นนะแต่แม่ก็เป็นคนแก่สมัยก่อนแล้วแม่ก็บอกว่าโอ๊ยเนี่ยแหละสาวแก่ถึงจะไม่แต่งงานน่ะมดลูกมันก็ย้อนแม่พูดอย่างนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไร พฤติการที่มันเพิ่มขึ้นก็คือ ช่วงนั้นป้อมจะกินชาไข่มุก เยอะมาก ไอช่วงปี60มานะกินชาไข่มุก แล้วก็กินน้ำปั่นมะพร้าวกินได้เกือบทุกวันอร่อยไม่เคยกินเพราะว่าแต่ก่อนไม่ใช่คนติดหวานพักหลังแล้วเนี่ยธุรกิจพวกชาไข่มุกมันมาเนาะกินแก้วแรกแก้วที่สองมันก็ชอบนะเราก็กินมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ท้องเราก็ป่องป่องป่องขึ้นมาเรื่อยๆยังคิดว่า อ้วน มันอ้วนก็ไม่เป็นไรแต่ทีนี้พอเราไปหาหมอนะเรามาคิดย้อนกลับ หมอนะหมอไม่บอกอะไรเลยหมอบอกว่าเป็นแล้วคือเขาก็ไปรักษาคนไข้คนใหม่เพราะว่าเขาไม่ว่างหมอทุกคนไม่ว่างเลยเราต้องมานั่งอ่านต้องมานั่งวิเคราะห์เพื่อที่จะปรับตัวเองอะว่าจะเอายังไงกับมันดี คือ ในน้ำมะพร้าวมันจะมีฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สูงมาก น้ำมะพร้าวนะคะแล้วก็น้ำตาลเนี่ย ถ้าตับทำงานไม่ดี มันก็จะไปเก็บที่เนื้องอกซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นที่ตับเราด้วยแหละเราแก่แล้ว มันก็เลยทำให้มันขยายตัวแล้วก็โตอย่างรวดเร็วภายในเวลา3ปี ขึ้นมาอยู่ที่7เซน และทีนี้ มันมีพฤติการอันหนึ่งก็คือเรากินอาหารเสริม ที่มีไฟโตเอสโตรเจน ไฟโตเอสโตรเจนนี่จะเป็น มันจะออกฤทธิ์คล้ายๆเอสโตรเจนนี่แหละแต่ว่า มันเป็นเอสโตรเจนเทียมอะที่มาจากถั่วเหลืองสกัด พอเรากินอาหารเสริมถั่วเหลืองสกัดเนี่ยตัวเนี้ยมันจะทำให้ผิวเราผ่องดีแล้วก็ทำความสะอาดมดลูก แต่ว่าเขาไม่ให้กินเกิน 1 เดือน คือกินแล้วรู้สึกดีก็คือเลิกหรือว่ากินแล้วรู้สึกว่าอาการปวดมดลูกปวดอะไรก็คือเลิกแต่ว่าป้อมเนี่ยเขาจะกินติดต่อกันเป็นเวลา2 ปี กินมาเรื่อยๆอันนี้เป็นความบกพร่องของเรานะที่เราไม่อ่านเราไม่อ่านให้ดีๆก่อนเพราะว่าคือผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่เขาขายกันนะเขาก็จะโชว์คุณภาพแล้วไม่มีใครมานั่งบอกหรอกว่าอ๋อข้อเสียมันอยู่ตรงนี้ แต่ทีเนี้ยคนที่เป็นเนื้องอกในข้อห้ามเลยนะ ข้อห้ามก็คือห้ามกินว่านชักมดลูก ห้ามกิน นมถั่วเหลืองถ้าหมอแผนปัจจุบันนะเขาจะไม่ห้ามเลยแต่ถ้าเป็นแบบแนวธรรมชาติบำบัดเขาจะห้าม เพราะงั้นพวกถั่วเหลืองไฟโตเอสโตรเจน ว่านชักมดลูกที่มันมีเอสโตรเจนสูงๆตรงนี้จะต้องห้ามเพราะว่ามันจะทำให้เนื้องอกโตขึ้นในระยะยาวว่าเวลาเรากินยาสตรีกินอะไรนี่ใช่ไหมมันจะดีขึ้นสักแป๊บหนึ่งแล้วต่อไปถ้าเรายังกินต่อเนื่องมันจะทำให้คนที่เป็นมดลูกเป็น เนื้องอกในมดลูกเป็นซีสต์เป็น อะไรนะเป็นซีสต์แล้วก็เป็น เยื่อบุในโพรงมดลูกอักเสบอะไรเนี่ยเยื่อบุเจริญผิดที่อะไรพวกนี้ที่เกี่ยวกับมดลูกอ่ะมันจะทำให้มันมีปัญหาเพิ่มขึ้นในระยะยาวเพราะฉะนั้นการกินของพวกนี้คือกินได้ แต่ว่าคุณต้องไป ตรวจกับหมอดีๆก่อนว่าคุณมีปัญหาตรงไหนเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ที่ทำขึ้นมามันก็ต้องไปอ่านอีกนะต้องไปสืบอีกว่า ผลิตภัณฑ์นั้นมันมีเอสโตรเจนไหม คือบางเจ้าเขาก็จะโฆษณานี่ในเน็ตเยอะเลยนะเพราะนั่งอ่านทุกวันเพราะว่าเราอยากรักษาเนาะรักษาตามแนวทางนี้เพราะว่าหมอปัจจุบันเขาไม่ช่วยแล้วไง <laughs> หมอปัจจุบันช่วยไม่ได้เราก็ มาหาสมุนไพร บางเจ้าเกือบจะทุกเจ้าเลยบอกที่บอกว่า ซีด for เนื้องอก for อย่างเงี้ยแต่ว่าพอเราเข้าไปอ่านสรรพคุณแล้วมันมีว่านชักมดลูกว่านชักมดลูกเขาก็จะใช้ตัวเมีย ว่านชักมดลูกตัวเมียนี่จะทำให้มดลูกเราดีขึ้นคงความสาวความสวยอะไรพวกเนี้ย แต่ถ้าเป็นว่านชักมดลูกตัวผู้มันจะแพ้ตับแพ้ไตไง เราก็ต้องดูว่าผู้ผลิตเขาทำยังไง ทีนี้พอกินมันก็ต้องมาเช็คอีกที เพราะว่าการกินสมุนไพรมันก็ดีไงถ้าไม่งั้นคนสมัยก่อนเขาจะอยู่มาได้ยังไงไม่มีหมอผ่า ก็เห็นเขารอดชีวิตกันมีลูกมีหลานกันมาอันนี้เป็นความคิดของเรานะ แต่การที่จะกินมันก็คือต้องเอาตัวเองเข้าไปทดลองอะ พอมันไม่ได้ผลเราก็ไม่อยากจะบอกต่อเนาะ แต่ทีเนี้ยตัวที่เป็นอาหารของเนื้องอกอีกตัวหนึ่งก็จะมีพวก นมวัวโยเกิร์ตตัวดีเลย เพราะฉะนั้น ช่วงปี 60 มาเนี่ย กินเยอะมาก เป็นคนที่กินนมเยอะกินน้ำมะพร้าวคืออาหารของเขาเลยเขาถึงโตทีนี้พอเรามารู้แล้วเราก็มาหยุดตรงนี้นะคะหยุดมันก็เลยไม่เคลื่อนขึ้น แล้วทำยังไงไอ้หลักๆเลยนะถ้าไม่กินสมุนไพรหรือไม่กินอะไรไม่กินอาหารของมันเนี่ยไม่กินน้ำตาลเข้าไปตัวที่เขาจะให้เพิ่มแล้วในการกินก็คือกินเมล็ดฟักทองวันละ1กำมือ เพราะอะไรเพราะเมล็ดฟักทองนี่มันจะมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะเป็นฮอร์โมนของผู้ชายพอเป็นฮอร์โมนของผู้ชายปั๊บมันก็จะไปยับยั้งฮอร์โมนเอสโตรเจนให้มันอยู่ในความสมดุลมันก็เลยทำให้เนื้องอกยุบแล้วก็ทำให้มีลูกง่าย อันนี้พูดคร่าวๆนะคะไม่ได้วิชาการมากเอาแบบแนวตัวเองปฏิบัติเลยคืออยากเล่าว่างั้นเถอะเห็นว่ามันมีประโยชน์น่าจะปฏิบัติง่ายๆสรุปแล้วก็คือ งดน้ำตาลงดของมันงดของทอด งดของทอดงดนมวัวงดนมถั่วเหลือง งดถั่วเหลืองถั่วเหลืองกินได้นะแต่ต้องกินทั้งเปลือกแต่ถ้ากินที่สกัดเป็น GMO ก็คือตัวดี ใหญ่ขึ้นแน่นอน เพราะฉะนั้นการกินอะไรที่เป็นธรรมชาติมันจะช่วยได้ถ้าเรางดอาหารนะคะเรางดอาหารเนี่ย มันจะค่อยๆยุบลงเพราะว่าเราไม่ให้อาหาร หลักการนี้เขาใช้ในผู้ป่วยมะเร็ง ผู้ป่วยมะเร็งก็คือตัดท่อน้ำเลี้ยงมันอย่างเงี้ยไม่ให้ คือเอาแต่ใจดีนักใช่ไหมแย่งคนอื่นกินเยอะนักใช่ไหมก็คือไม่ให้เลยเขาก็จะค่อยๆยุบค่อยๆฝ่อลงแล้วทีนี้พอเราหมดประจำเดือนแก่แล้วเนาะเข้าสู่วัยทองไอ้ตัวนี้มันก็จะฝ่อไป ฝ่อตามเพราะว่าเราไม่มีการผลิตฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วไง พอฮอร์โมนเอสโตรเจนหมดก็จะมีปัญหาสุขภาพอย่างอื่นก็ค่อยๆไปเติมกัน วันนี้อีกแล้ว11นาทีเข้าไปแล้วก็พยายามจะรวบรัดที่สุดเพราะว่าอยากให้เสียเวลากันมากวันนี้ขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ติดตามกันคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ